การวางจิตก่อนตายทำอย่างไรทุกคนต้องตายทั้งนั้นนะจำไว้ดีๆนะแล้วก่อนตายไม่เคยทันไม่เคยได้นะเ,<ม>เดี๋ยวจะไปเกิดไปนรกกำเนิดได้ฉานเปลตพิสัยแล้วไม่มีใครช่วยนะทุกคนต้องช่วยเหลือตัวเองพระศาสดาจัดไว้กับพิสุทั้งหลายว่าบอกพิสุทั้งหลายนะให้ทำอย่างไงพวกเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีสติและสัมปชัญญะ รอคอยการทำกาละนี้เป็นอนุสาสนีของเราสาหรับพวกเธอทั้งหลายมีสติรอคอยการตายและมีสติทำอย่างไรละ่ะพระองค์บอกให้เจริญสติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานสี่นั้นทำอย่างไรพระองค์อธิบายด้วยอาณาปานาสติรู้ลมหายใจเข้าออกนะรู้ลมหายใจเข้าลงลมหายใจออกอย่างนี้ แค่นั้นเองสบายๆดังนั้นเวลาโยมจะแนะนำคนไข้นะที่กำลังเจ็บป่วยนะใกล้เสียชีวิตแนะนำให้เขาอยู่กับลมหายใจนะไม่ต้องไปนึกถึงพ่อถึงแม่ถึงไอโนนไอน้นี่ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเดี๋ยวมันเป็นภพที่เขาจะต้องไปเกิดต่อไป เขาต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดคืออยู่กับลมหายใจเขาออกแล้วเขาจะได้นิพพานความไม่ตายเขาจะเป็นอริยบุคคลได้หรือธรรมะหาประการที่ไม่ห่างจากคนเจ็บป่วยไข้หรือทุกุลภาพลายใดผลที่หวังได้คือพระอาหารหันในปัจจุบันคืออะไรหนึ่งพิจารณาความไม่งามของกายสองพิจารณาความเป็นปฏิกูลของอาหาร 3. วางความพอใจในโลกทั้งปวง 4. เห็นความไม่เที่ยงในสังขารทั้งหลาย 5. ้าม,มรณะสัญญาอันเขาตั้งไว้ดีแล้วในภายในธรรมะห้าประการโยมต้องแนะนำให้กับคนเจ็บป่วยไขย้เพราะเป็นโอกาสสุดท้ายของเขาแล้วที่เขาจะได้เป็นอริยบุคคลขึ้นมาเอาตัวรอดจากสังสารวัฏนี้ได้หรือแย่กว่านั้นอีก <c oughs> เขายังไม่เข้าใจอะไรโยมเปิดซีดีพุทธวจนะให้เขาฟังนะพาอพระผู้มีพระภาคเจ้าบอกว่าผู้ใดก็าตามนะก่อนจะสิ้นชีวิตถ้าเกิดได้ยินได้ฟังคำตถ,ถาคตเขาจะละสังโยชน้าเบื้องต่ำได้ถ้าคนคนนั้นละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำไปแล้วเขาจะได้เป็นพระอารหันต์นี่คืออน,นิสง์ หประการของผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำตถ,ถาคตก่อนสิ้นชีวิต